เขตจังหวัดลำปาง
ไม่ถึงร้อย
สิบหกองศาไหวไหม ฟังเสียงธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะ
คอลลาเจนล้วนๆนะครับ
โหมันเก่าแก่มากเลยนะ มุมนี้สวย
โอ้นั่นหมอกเป็นเส้นๆเลยอะตรงฝั่งนู้นอ่ะ เอาไงจะขึ้นป่ะ โอ้ยโคตรชันเลยอ่ะ อืม โอ้ยนี่มันเป็นดงปลาเลยนี่ ไข่เราอยู่ตรงนี้นะครับไข่เรา
ช่วงนี้สิบแปดบวก
วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับเป็นไม้พึ่ง ไหนไหนไหนเอาให้ส่องดูเหรอ กำแพงไม่นับนะใช่ไหม
กำแพง
ไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ นายโจจากช่องหยั่งแจ่มนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะพาท่านผู้ชมไปชมวิว ริมอ่างเก็บน้ำแม่ยามในกันนะครับ ในบรรยากาศตอนสายๆนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามด้วยนะครับ ที่อยู่มุมด้านล่างขวามือนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับท่านท่านใดที่ติดตามแล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่มาเป็นสิบสิบปีแล้วอ่ะ
ก็ดูแผนที่เอาก็ได้
มันไม่มีแมป
เอาตรงนี้ไม่มีทางในแมปเลยเหรอ
เออ
โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย
ส่วนในคลิปนี้ก็จะมีเสียงแรงลมต้านมาด้วยนะครับ
นี่เป็นทางดินแล้วเหรอ ตลอดเลยป่ะ
เพราะว่าอุปกรณ์ถ่ายทำของผม
ไกลไหมถามพ่อเหรอ
เออ ก็เนี่ยไปถึงนู่นอ่ะดอยอ่ะ
เองนี่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ
ขอให้พ่อไปส่งอย่างเดียวแล้วให้เขากลับบ้านใช่ไหม
ก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ
ไม่เดี๋ยวพาไปวัดลงสมุกอะไรอย่างงี้ไง
ข้างหน้านี่จะเป็นดอยโตนใช่ไหม
นี่ดอย
ดอยโตน
มีสองแบบ
อะไรนะ
ตอนนี้ ต่อว่าเรา ไม่ ได้ ใน ในการ ทำดีนะ โอเคเลยอ่ะ เริ่มจะรู้แต่ เนี่ยมาโซ่เข้าไปนั่งๆน่ะเกิบอ่ะ
ไปตั้งแต่กันครับ ไปไหน
ก็
ทางเดียวกันเหรอ อ้าวก็แสดงว่ารู้ทางแล้วทำไมไม่
ไม่แต่กูไม่เคยเข้าไป
ไปกันเองก็ได้
ไม่เคยเข้าไปไหน
ป่า
อันนี้มอนแก่แน่
เนี่ยนะเนี่ย ตรงดอยน่ะนะ มอนแก่แจ้
บอกว่าเนี่ยอย่างรอบรอบหลวดนี่นะ ฮะ
รถไฟฟ้าหรือเปล่า
หลวดไฟฟ้าเหรอ เป็นไฟฟ้าเหรอ
ชนตายเลยนะเนี่ย เกิดไม่ได้นะตอนหน้า แล้วยิ่งตอนหน้าฝนนะอันตรายใหญ่ แม่เขาเราร้อนต่ำอย่างเงี้ยแสดงว่าคนต้องผ่านได้แต่คราวนี้เขาต้องผ่านตามเรา
อ่ะ
ไหนนะ
เนี่ยเส้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่างเก็บน้ำที่บอกว่าว่ายน้ำได้ใช่ไหม พระเจ้าอะไรนะตะกี้อ่านไม่ทัน
ไง วัดพระธาตุ
เจ้าทันใจดอยโตน
พระเจ้า พระเจ้าดอกโต เนี่ยเราก็จะเข้าป่าลึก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 
โอ้ทางวิบากมาก
โอ้อย่าเอากรอบบนหัวสิ มันเจ็บ เกือบจะลดเนี่ยต้องซื้อเกือบไม่แล้วนะเนี่ย เนี่ยเป็นถนนหินทราย
อ๋ออย่างนี้มีลูกศรงี้ก็มาถูกแล้ว
ไม่แบบไม่เคยมาแล้วเดี๋ยวจะไปวัดปงสนุกอีกมันจะทะลุไปทางไหนก็ไม่รู้
ดูแผนที่เอาก็ได้
บ่อนี่มันก็ผ่านให้เขาไปเนาะ
โอ้อย่างนี้วันอย่างนี้ไม่มีใครมาแน่นอน เขามาบุกเบิกอย่างนี้
จ้ะ อันก็ต้องผ่านอ่างน้ำค่ะ
ทางธรรมชาติมากตอนนี้ อันนี้ที่ดินใครเนี่ยมีโอ้โหล้อมรั้วล้อมด้วย
นะ ลองดูว่าเย็นไหม
เย็น
บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะชนบทก็อย่างนี้
อากาศเย็น
เขาก็จะมาหาเห็ดอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยกัน คนในพื้นที่ เอาไว้ไกลๆกับหูหน่อยดิ
<laughs>
อืม ครับ
<laughs> วันนี้เขาที่ดินนี่เป็นโฉนดหมดแล้วเหรอเนี่ยในนี้
พ่อตีดีนี่มันได้เป็นเป็นโฉนดก็ว่าได้
เอาล้อมรั้วหมดเลยอ่ะ
ฮะ
ไร่หนึ่งเจ็ดพัน เดี๋ยวค่อยคุย หนึ่งเจ็ดสามพัน
มันตอนนี้มันก็จะนั่นไง ฮะ เก้าหมื่นกว่าแต่ก่อนเก้าหมื่นกว่าบาท
ทั้งแปลงเนี่ยเหรอ
เก้าหมื่นกว่าบาท
ไร่กว่ามั้งเนี่ย
ปอกกี่กี่ให้ บาทใจตอนใดอ่ะไล่กว่ากะ
ไร่กว่าก็แพง
สามสี่ไร่ เก้าหมื่นกว่าบาท
เมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ก็แพง
แพง เป็นดอกสวยดี
ดอกหญ้า
เนี่ยดอกนี้สวยดี
หญ้า
ทางก็จะเริ่มขรุขระแล้วก็วิบากมากขึ้นนะครับ เชื่อว่าน้อยคนที่จะมานะเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นะ ถ้าเกิดเรามาบุกเบิกเลย คนเมืองมาบุกเบิก วัดพระเจ้า พระธาตุเหรอ
วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุ
พระเจ้าทันใจ
พระเจ้าทันใจดอยโตน วัดพระธาตุ พระเจ้าทันใจดอยโตน ดูกันยาวๆนะครับ ว่าทางมันจะเป็นยังไงบ้าง ทางไปวัด เอ้ยตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าแล้วนี่ จะรั้วใหม่เลยนะ
เนี่ยบอกแล้วว่าทาแป้งทาอะไรมาไม่ ไม่ต่างอะไรเลย
อืม อะไรนะ
เพราะว่ามีฝุ่น
อืม ถ้ามาหน้าหน้าฝนนี่ตายเลยเนี่ย
มันมีหลายทางที่มา
ครับ
มันทะลุได้หลายทาง
นี่ไม่ได้ขับไปขับไปออกพม่านะเนี่ย
ไม่ไม่ถึง ข้างหลังนี่ก็เป็นลี นี่เราจะไปผ่านอ่างเก็บน้ำแม่ยามใน
อ่างเก็บน้ำแม่ยามในเหรอ
เกลียดกับการเอาอะไรมาสีสีสีอย่างเงี้ย ป้อจะรุดแล้วเกิบจะรุด
ได้หลุด แล้วทำไมเขาไม่ใส่ดีๆอ่ะ
มันต้องต้องหาเกิบแน่นๆมาเฮ้อ
เหรอก็เดี๋ยววันนี้ไปในเมืองไง
มะกอกอ่ะ
ต้นอะไร
ต้นมะกอก
เฮ้ยมะกอกต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ เก็บไหมล่ะ
สอยได้เหรอข้างบ้านเขา
ได้ได้ป้อบักกอกนี่เก็บได้เหรอ น่ะได้
แล้วทำไมพาเขาพาพาไปทางเนี้ย
ทางมันมาผูกขาไง
อ๋อ มีทางลัดด้วย โอ้ยข้างบนเป็นอะไรอ่ะ
อ่างเก็บน้ำ
โอ้ยน่าขึ้นไปอ่ะ ลงไปว่ายน้ำได้ปะ
มันลงอะไรล่ะ
ฮะ
ไม่ลง เอาห่างๆหูหน่อยดิ
ก็จะได้ฟังเสียงเราพูดด้วยไง
เอ้ยมันไกลเกินมันใกล้เกิน
ข้างบนนี้จะเป็นสระอ่างเก็บน้ำนะครับเห็นไหม ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ เป็นสันอ่างเก็บน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ แม่ยามเหรอ
แม่ยา
แม่ยามนะครับ ยะแม่ยามใน อ่างเก็บน้ำแม่ยามใน อ๋อ ที่เนี่ยเหรอ อ้าว
พ่อแม่จะพาไปก่อน
ออกไปที่ไกลๆก่อนใช่ไหม
ไปอ่างเก็บน้ำก่อน เนี่ย
อันนี้ก็หาปลาได้เนี่ย เนี่ยจริงๆเนี่ยกางเต็นท์ตรงนี้ได้นะเนี่ย มันมีห้องน้ำไปให้อาบนะ ไม่ต้องก็ได้เนี่ยอาบในน้ำเนี่ยสีแดง แต่มองไม่ต่างกัน
เป็นอ่างเก็บน้ำที่ห่างไม่ไกลมาก
ได้ เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ น้องเขามาหาปลากันใช่ไหมเนี่ย แล้วฝั่งนู้นเป็นไรอ่ะ ข้ามไป ตอนนี้เราอยู่กันบนที่สันอ่างเก็บน้ำแม่ยาวในนะครับ แม่ยาม
แม่ยามนาย
แม่ยามในนะครับ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำแม่ยามในนะ
อืมลงไปถ่ายไป
ถึงน้ำแห้งมาเรา โหมหอย หอยนก
อ๋อ ตรงนี้มีหอยนะ
เป็นไงเลย
โจบอกว่ากางเต็นท์ได้เลยนี่
จริง
ระดับน้ำ
ถ้ามีห้องส้วมนะ กางเต็นท์นอนได้
สลา สลาพักร้อนมาได้ ไอ้ตอนที่มันต่ำน้ำมันล้นนะมันถมขึ้นมา
ตามก็หนีอะ
มันเดิมขึ้นสี่เมตร
อ๋อที่ดินถึงขั้นน่ะเป็นครึ่งขั้นนะมันเนาะ
ตอนน้ำท่วมควายเอาลามันไม่ไปน้อยไหลที่ ที่ไป หลายปีแล้ว
ตรงนี้แหละเดี๋ยวโจถ่ายรูปไปยืนเสา
มันมันมันเป็นสปริงเวย์
ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวกดถ่ายรูปให้โจด้วยนะ โจกดวิดีโอให้
ได้ไหมผม
ถ่ายละ ปอแต่ก่อนนั้นเปิ้นห้องว่าอย่างก็วังถ้ำเนาะ
อุ่นเนี่ยอุ่นอุ่นที่ก็ไม่อุ่นกลางงางนี้มัน
ในพุ่นอ่ะ วังถ้ำน่ะ
เออ
คือหมายถึงตรงไหน
แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนที่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำมันก็จะเป็นทานน้ำอย่างเงี้ยทั่วไปแล้วก็จะมีผักกูดผักอะไรมีปลาเล็กปลาน้อย
ตรงน้ำแม่น้ำเหรอ อืม
มีบ่อทั้ง
แล้วเข้าไปลึกอีกก็จะเป็นแบบพวกของป่าเยอะอะอืม
แต่ไม่ค่อยมีคนเข้าเพราะเข้าแล้วหลง
ไปแบบไปเข้าเอาเปียกเอาเอาเปียกเอาเอาเลียไปพายไปเนี่ยไปเจอกับดอนพายไปกวางพายไปเก็บหอยเก็บเก็บเอาเปียกเอาพัก
อ๋อ
ขี่ไปมุน
เอาแต่ถ้าพูดไปไม่ได้เรามาเป็นหน้าอย่างเดียว
โอ้นก็ไปกั้นน้ำกั้นน้ำกั้นหมดอะ
ไอ้สีเขียวๆตรงนั้นเขากางเต็นท์หรือเปล่าน่ะฝั่งนู้นเห็นไหม
ไหน
มันไหนเขียวพุ่น
หรือเป็นบ้านคน
เออ อันนั้นเป็นป้าย
อ๋อยังไปได้อีกเนาะตรงนู้น
ไปได้ไปแผนสปริงเวย์
อ๋อ
ที่น้ำล้น
อ๋อถ้าถ้าน้ำเยอะมันจะระบายออก
แต่ก่อนอ่ะอันนี้มันเตี้ยแล้วน้ำมันล้นพอน้ำมันล้นอ่ะควายก็ไหลลูกควายไหลไปนู่น
ต้องไม่สปิลเวย์
ผมว่าขวางเบ็ดโลเบ็ดตกเบ็ดอ่ะ
แล้วมีป่าอ่ะ
ไม่อยู่อ่ะช่วงนั้นสมัยน้ำแห้งคอดเลยมันช่วงนั้นเหลือตั้งนานนี่นะ
อันนี้คือว่าฝนตกมันยังมีน้ำเลยเนาะ
ช่วงกลางอุตสาหน้ามันมาแล้วทีนี้นักกับน้ำ
อ๋อน้ำเยอะอยู่เหรอตอนอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าเยอะนะ
เยอะแล้ว
ไอ้อย่างนั้นไอ้อย่างนั้นขนาดนั้น
อืม
อะไรอย่างไรเขียว
เป็นเส้นโอ้ป๋า
ปานออกเลยไปปุ่นนะไป
ตัวเบลเลอร์เลย ไป
ขี่รถไปปุ่น
ไอ้เส้นๆนั่นคืออะไรอ่ะงู <laughs> งูงูหรือเปล่านะในน้ำอ่ะนะ
อ่ะเป็นเส้นๆน่ะจระเข้ก็ว่าได้น่ะ
ยาวเบื้อยเลยอ่ะเฮ้ยเห็นเป็นยาวเลยนะปกติมันไม่ยาวขนาดนั้นนะ
พญานาคพญานาคพญานาคนะที่นี่มีพญานาค
เออปกติถ้าเป็นปลาไม่ยาวขนาดนี้นะเส้นน้ำแบบแหวกยาวเลย
เหมือนเหมือนสามมิติมากเลยตอนเนี้ยวืบวืบวืบเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ภาพภาพภูเขาอ่ะเหรอเพราะมันใกล้มากไง
เออ ใช่มันมันก็มัน
ใกล้ตาเรามากไปนู่นแล้วสองมีอยู่สองตัวแบบอยู่นู่นแล้ว
เป็นว่าน่าจะเป็นปลาแหละ
ไม่ใช่ปลามีมีหัวขึ้นมาข้างบนอ่ะเป็นนกอะไรอย่างเงี้ย
นกอะนก
สองตัวเนาะ
นก
เพราะถ้าปลาไม่น่าจะขึ้นโผล่ขึ้นอย่างนั้นอันนี้ดอกอะไรเนี่ย
ดอกหญ้าดอกป่า
ไม่ใช่ดิสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ เนี่ยดอกสวยนะไม่ขี้เหร่เลยนะบอกให้ อ๋อที่เขียวๆเห็นที่นึกว่ากางเต็นท์
เราจริงๆมันก็กางเต็นท์ได้
กางเต็นท์ได้นะพูดถึงเออ กางเต็นท์นอน
เราก็ตกเบ็ดตกอะไร
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูไง อย่างเงี้ยถ้าเปิดแหล่งท่องเที่ยวปุ๊บแล้วมันเป็น เจ้าหน้าที่เขามาดูได้
อ๋อตึกนี้ไหมเนาะ
อ๋อนี่สปิลเวย์ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นทางสปิลเวย์นะครับ ที่ว่าถ้าอ่างเก็บน้ำ เยอะปุ๊บเขาก็จะระบายน้ำออกทางนี้ อ๋อ สุดแล้วนี่ สุดแล้วตรงนี้จะเป็นสปิลเวย์
มันเป็นสปริงสปริงเวย์ ก่อนหน้ามันจะไหลออกเนี่ยช่วงกลางสา
นั่นน่ะมันหนักไอ้เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันแห้งแล้วเปิดเปิดใส่ส่งเลยนะ
อ๋อ นี่ใกล้ภูเขามาก
ถ้าถ้าเกินนี่มากกันไหลออก
แล้วฝั่งนู้นก็ไม่มีทางไปแล้วนะครับ
มีแล้ว ออกข้างนี้ข้างเดียว
โอ้
นั่นก็เป็นดอยแต่เป็นห้วยอะค่ะห้วยนี้
ถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นลีแล้วเนาะ ใช่ไหมครับ
มันมีเขาตลอดอะ
อ๋อข้ามไปอีก
เขามันซับซ้อนแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นลี้
เนี่ยเขาซ้อเฮ็ดทอบเฮ็ดอย่างเขาในเนี่ย
อ๋อเห็ดถอไปอีก
ขึ้นดอยไปเลยเลย เดี๋ยวนี้ก็ไปบ้านลงบ้านตรงหลวง ถึงทางดอยเส้นเนี่ย
บ้านทุ่งหลวง
บ้านทุ่งหลวง
ครับ เดี๋ยวนะ ตรงนั้นก็ไม่มีทางไปแล้ว
ดอยโตมันขึ้นได้เลยครับปอ
โอ้ถ้าจะไปก็ได้กับตัว
ต้องเดิน เดี๋ยวจะถ่ายรูปป้ายนะป้ายป้ายแม่น้ำไอ้นั่นน่ะ
ห้ามจับปลา
อ่างเก็บน้ำตะเกียบสีเขียวอ่ะ
มีเขียนว่าห้ามจับปลา
เอาเข้าไปเขาห้ามจับปลา ปรับห้าร้อยด้วยนะ แล้วนอกจากว่า
บอกบอกว่าห้ามจับปลา
เดี๋ยวจอดจอด ไปจบเลย ไป นี่ก็จะเป็นโครงการ อ่างเก็บน้ำแม่ยามในนะครับ
ไปเลย ไปเลยปอไปเลย
อึบ เนี่ยเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เยอะเลยไอ้ตรงนี้ป่ะที่เขาบอกห้ามเล่นน้ำอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยแบบแบบแบบนี้ก็สวยนะ
อ่า
ไม่ร้อนมากด้วยและยิ่งอากาศหน้าหนาว
แต่ต้องทำถนนอีกอ่ะ เพราะว่าถนนมันจะได้คุยไง
มาแบบแบบเราไปพักกันนะไม้ต้นใหญ่
มันต้องเป็นเขตอุทยานถึงจะ
อันนี้ก็อุทยานละมั้งแต่ไม่รู้อุทยาน
ยัง อันนี้กรมป่าไม้เขาดูแล
หรอ
เขายังไม่ตั้ง
ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่มาเลย อืม ข้างหน้านะนะรอยต่อ
ปอจะอยู่ตั้งลงภาคเหรอ ฮะ ปอจะอยู่ตั้งลงภาคอะไรปอไหน ปอขึ้นได้เหรอ ดูว่า เอออันน้องก็ไปตังบนเหรอเดี๋ยวอ่ะ เออ
เขาเขาเขารออยู่นี่เหรอ
ทางศาลา
ฮะ
ของทางศาลา
เขาจะรออยู่นี่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ารถของขึ้นไม่ได้
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงต้องฝากรบกวนทุกท่านติดตามรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ